เอ,าอ้ายกไปนับไปอีก่ะเจ้าพวเปิดจะได้ตายก็ได้ให้พอ่อเมพี่น้องเบิ่ง FC เบิ่งกินพ่อมีคลิปสิดงนะเนี่ยก็ลงไปสิละสบายดีเด้อพอ่อเมพี่น้องมัว่าย่ไกลอย,ยูย่ไก FC อังลาแล้วก็พังไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะแต่ละมือแต่ละวันพ่อได้ไทยให้พี่น้องเบิ่งการดูการกินเบ็ดใดยู่แบบใดเนะาะฮะอ้มากินน้ำกัน กินขัวไข่เหมือนกันกระตกรบปั้แแลงกระโนยงานไปอย่างหนมเกียมนะเกี๊กับเจมันลาเจมัน สบายดีสบายดีเด้อจ้ามากินข่าวเรื่องขนอยเด้อมากินข่าวน้องขนอยได้กลัวไข่เด้ดนี่กินกับบะแตงนี่แหละแตงแม่สวนแตงแม่สวนจะครองหมกทวนแมสวนจะครองนี่พี่น้องพี่น้องเลยมากินน้ำกันแซ่บๆโดดเกลีย,ลย,ลยดไล่โคตรเนาะกินน้นำกันแซ่บๆบะน,นี่นะแกงอ้ออะวะเอะอ,อ,อแกงหมู คอยมากกไข่กินคววไข่บอได้บอกปิดติดมาใส่ปาดใจเพราะว่าเฮงเบ่ิกานไข่นี่ยากอยู่โดนโดนหนกินที่นึ่งก็โอเคอยู่ตัวกับโตันมแต่งโบตันพี่นางเอ้ยยากเนาะมันก็คยากกินมาหลายคนแบบนี้น่ะนี่อนแรน้ำแกงตลอดเจ็ดวง Chuyên ừ, môn khóc Mềm bà Ừ Hết khóc thì hậu khóc Hồi hạ là cái thằng. Nó tạm bằng này đứa thì nào đứa có một chạy trái đứa đã này hãy có đăng cho รับไม่รวยประตูคู่ทุกคนเลยอะไม่เนมาบอกเลยนะพี่น้องพิษถือเปลได้โมถือกำลังตอกตีเลยเด้อจีได้เปลยหลันปรจักรลานได้ประตูเองให้พิษเขาเห็นถือเนาะพี่น้องตอกตีมาตัวได้โมถือตัวได้โมดีตอกตีมันหลบพี่น้องยินดีดับเปลี่ยนแปลงแก่ก้าวไปเอง อ,อย่สองน้ำหมอชิวไว้นะบ้ากนขัวไก่นี่แหละมันแจบบ้านเราแพงี่ใส่บ้านเราแพงที่ส่มันกแ็แพงที่สําหรับชนปนไพี่เ<า>น,นาเราป<า>ัญหาเรื่นยากเลยจะกินทั้งยากเลยะ ช่องหน่วยช่องดง <ừ. S 1> อนปลายหยากกินยามันหรอกกันห้ามันกบนพวหยาไม่กินก๋วยวห้ากินยาอืมเสะอืมคิดเล่น สองตีมา,นนมาแน,พาจะจะน,น,น่พี่น้องเด็กโมกันตุ้ยพี่ได้ซื้อเนาะผู้ขากะได้เปลี่ยนแปลงกันนะเพราก็บผู้หูเนาะนี่เมาบอกกันน,ะนี่นี่ฝนที่ชิตกเนะเดนเติมตตอแรกบิแจคกะเบื้วันนึ่ถึงมืดมาเลย เหนื่อยนะมันค่ำตัวเวหนะเจ็ดโมงนะเจ็ดโมงไปเลยไปนอนเลยยังจะมาทายเ็ตยังมาเลี้งยังกไปการไม่น้อตเช้าทายผู้ท่านผูแม่ไปนอนชื่นมากพาไปดูไปกินข้าไปการแรกมากินขอยังเป็นยังพี่นองกันี่ว่ะะ ือมีแต่ว่าเมื่อกี้เขาแดงน้ำกันเด้อ <c oughs> เมื่อกี้เขาตอนแดง <c oughs> จนเถาพวกท่านพี่น้องลยขอบไป <c oughs> บเวลาจะคือเวลาอยู่มีการ <c oughs> มุกขหามเลือกขอาพวกงงอะไ้ต่งพอดีตกงานอเมรกาตกงานรูนลำบากนอนใค่แต่บาด้งานทาบนนี่ยนะเฮานะกอะบ้างานท่าบอกะคือว่าถทาบนกว่าแมนเนาะหลายคนมีปัญหาเนาะหลายคนก็เหตุบลหดามันเบาว่ากัจะบาได้เบาหลังงาน ฉ่ำเลยกินเขาเท่ากับโรงงานคือเทานี่แหละเ่าแบ่ไ <Okay. S 2> ปนแนคือพอแม่พี่น้องเอ ทางพังไทยกันเพ็่นเหเียดเหกาเพิ่อบมบมีเวลาไปข้างนอกออกไปามากครับหนงเื่อกับวัลูกได้คัวกับมีมีแต่เหียดนเนีคน็ดงานนับจาามืนเป็นบัะลม่คจะอบ่มีเวลาบมบมมีเวลาไปลิ้นบตีได้ ก็เหตุการณเป็นปกตินี่ไม่เวลาหรอกได้พวดกับทางโรกงนในใ่นะนุ่มต้อพะนล่ะคือเราอยู่ในละ้าวสี่สาว 4, สาห้าปีเลยเป็นเวยีวยกได้ปี้นพี่น่องเอ้ยากเข,ขาโลงงานแะ้วนเนี่ยดูกะตจนใหญ่เป็นสาวบางคนเ <ừ. S 2> ขางาน,นสักด บัท่ามีหนุกพคนหนูกไปเรียนจบกั้หนูกสาวหนกสาวสองคนันเยียนจนจบกันเลยไปก็ดเลยพักเที่ยงไหนกันรอเสียพวกใครเนาะจเป็นจะไดนะก็จำมึงทั่วตำรู้หลายกอยาก ข้าวผมมีเห็นเนพิ่นต่ำกินในคลิปนะเบิ่งคิดอยากจา,<ะ>ากบระโจนอยากบวชไม่แนวเห็นเห็นเพิ่นกินเลยคิดอยากนะมีแนวเห็ุแต่ก็จะกอ็บยังไปตายิข้าคือเราจิตแล้มาทายในสวน,นนั่งยนะ่า,ยางข้าวหนินะไปทำอะในสวนเนี่ยเพราะว่าเรมีโอกาสเกันอื่นคนอยู่เมืองนอกเนี่ยว่นเสาร์วันทิตมาดีใจพ่อแม่พี่น้องจะได้ผัก ธรรมดาอะไรป่วะตอนนี้ธรรมดาคนอื่นนี่แหละเขาก็นดีใจแฮปปี้มาได้เฮ็ดเวียกเอาพกส่อน์ตคอยหันพักด้วเพื่อนน่นคอยเมื่อยเป็นี้เบียบคอยเมื่อยเลยมันจบมาเลยครับฉันเพื่อนนี่ยนะนอนหลายเมื่อยโป อ้าวทอพอจะได้ป็นเบิดอจะค่ะตัว้าหินหอยเชื่ออ่างห่ากมันก็บุดหรอกเนาะตามเป็นอยู่จ้าก็จะในดุเลยเพราะว่าขยันหนึ่งบันได้เลยคือขะน้อยกับเมียเนี่ยนะไข่อยู่กันยังได้ไปนะ ไทยคือกาอยู่เืองนอกข้าบุสู้แทบบุบุได้แต่บุแมพี่น้องเคเนาก็สู้ทุกคนก็สู้คือกนอหากว้าให้่อแม่พี่น่เอฟซีงูเนาะจะมีการเป็นอยู่เมืองนอกอยู่บ้านเฮายังมีให้มีนาเพื่กินแต่ยังเลยมีเวลาพับปอนอยู่เมืองนอกเว้ยเฮดบุได้เติมแบบเรา พราะว่าไฮนาอยู่ในอเมริกาเขายังวอาเลยพวกเจ้าเป็นชาวน้าพวกเจ้าือว่าพวกเจ้าทุกข์อ่านภาคอันเดย์เขาบอกแมงคลุกเขาได้ชาวนาเนี่ยบทุกได้เจาวนาเป็นคนด้วยเป็นเศรษฐีเขาบอกคือเขาเป็นเจ้าของพาร์ทเนอร์เขาเป็นคนหั่นคนนี้ในเขาเจะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าเป็นคนด้วยคือบ้านเขาบอกว่าเจ้าหน้าเจ้าหนาเป็นคนทุกข์บ้องแม่ ขนาดจะมาอเมริกาเป็นรถเสือพวกเจ้าเทิไทหน้าเป็นผ้ามือเนี่ยพวกเจ้าคือบาดถุกคือแบบถุกหนักก็อยากอืมครับตโตๆเขาว่านั่นนะจนเขาทำผ้าผ้ามือเขาแบบเป็นคนรวยจ้ะบางประเทศก็แมนเป็นผ้ามือเนี่ยแปลว่าเู้รวยเศรษฐี อ๋อแม่า็เขาบอกว่าเศรษีอเมริกาไม่ด้เป็นพวกเลตนภาพเนี่ยจนไรเขาเห็นแดดมันเขากินเองไหมพี่น้องเห็นแดวเขาขายของบริษัทมีคนหับซื้อนอกแ้วเขาไปซื้อตลาดกินเป็นเขาก็เลยมีรถหมาวยกน้ม เกลียวใส่รถขายเลยมีผู้คนมาซื้อมันก็ง่ายมันมักจะดีมักจะเคี้ยวเดือนเดือนนึงมันแห้งตางแห้งแต่ก็ชี้แต่ก็อเอาขวบริษัทขายเลยมันเข้าไปเห็ดกินไหมผู้เห็ดกินทหารได้เดี่ยได้เท่าไหร่เัาสิบเอ็ดเขาได้หลาย เขาเห็ดแดดจำเร็จดูมันจะเอามาขายตลาดแด็กกับื้อกินมาเนีนข้าบายพี่เนาะเข่าเขาเนื้คือเข่าเข่าเข่าคาร์ดบักซิลีบอสบักทั่วบอสนอกเหนมั้ยเนาะเออเป็นแปลงมากตั้งแต่ไปชื่อเขามากินมี่จานบริษัทหนึ่งเห็ดอันจำลาไปเห็ดซีเป็นแป้งไปยังก็ถูกที่น้องติดปากที่คอ ปิดข้อขอเสียเปล่าบริษบรลอยไปแล้วเนาะหูผมอยู่ผมกินอนีเปนะไรขวไว้ป็นสุข้อนบอกไปที้บอกบอกต้องการเด็กิ่เนี่ยเ็ินเนี่ย กินเขานี่เสแอเป็นน้องขอยแลอื่นมันถือปากมันทีะแนนมันถือปานกินได้ตูนี่เป็นบัตรตรงนี้บวจินยาบัตรป่าโรงงานก็จะกระเปิดแอร์ได้พุกเป็นบัตรเป็นใบถ้าข่อยบ็นอย่า นี่เราเไปสูบกันนะแต่ก่อนเนี่เป็นหันใจแบบบติดพอ่นัเ้ยนอกมันมห้องงานแต่มันจะมีแอร์ัดี่เป็นม่มีบไรผมมีบไรผมฮอสผมมัมมนใช้หวงไปอว้มันเป็นเรื่องเป็น,ปน,ปน,ปนยืงใหญ่ๆป่ะยยืง เนี่ยเห็นปลาสิบรั่งเอาคิดไข่กันแล้วไปก็โอเคอยู่เยี่ยมถั่วพี่น้องรูลดอะไรผมก็ขี้ข้านิดเพอาะเป็นนันซักขี้ข้านมักถั่วก็มีมักแดงอย่างนี้อีกต่างมันเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเมื่อนานได้ดับเท่ากินแล้วไปกินดับเท่าแข่งก็มีลายแข่งกำลังเปลี่ยนหรอกแข่งมะเขือก็มีลายสุกเก่าพอดีไทยพี่น้องเบิ่ง เอามาจะใส่เท่าพักสเปนนิดเดอร์พ่อเมพี่น้องเอามาเราอามาต้มสักก่อนต้มแล้วก็มาบดก็คือเท่าได้กินกระแซกกระน้อยเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วตะกอนบุฮหู้ดอกไปเย็นมูเฮ็ดกินเอามามเอามาตั้งได้เท่าเนี่ยวะไว้ก็ว่าพักสเปนนิดเนี่ยเอามาแล้วก็ต้มสักก่อนต้มแล้วก็มาบดเออแสกเป็นแกงในสวนแตงมาแต่สวนนั่นเอง มือวานนี่กระเก็บมือนีนกระเก็บประด็นไหนมึเห็นมันใหญ่ไวขนาดมันพอกคนตุกใส่ใหญ่ไวผมเลยพี่น้องเห็นเหาหดน้ำนี่เจ้าสิหดได้ประเด็นกับโบใหญ่เด้อเห็นฝนโมตุกนี่คนตุกโลใหญ่ไวกินน้ำกับบุษันมึงในตู้เย็นที่เคยหน่วยเก็บตัวบ้านก่อนนี่ ก็พอได้อยู่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเขาปลูกก่ะพอได้อยู่ได้กินพอบบได้ซื้อ,อย้ำแดงมาอ้ะเห็นเขาซื้อซื้อแต่ยำหนาวเป็นผักเป็นยาเขามันตายไปในยำหนาวมาเดนอยู่ยนออนมิตรพักกินทั้งนั้นในสวนนอะบางไม่ข้าอยากาากินวันนี้แตงจิิงอ่ะเตงจิิงนงนะได้เสิปล่าได้กินเอาบ้งางเมื่อกี้กินได้ยังวะเหรอกินข้าวแล้วก็แย่ yeah, ได้พ็อย <laughs> ากกินอยู่แล้วนะั่นแหละ ผมเห็นหกลไปกันมานนในแคมหัวเสียห้องที่เจียนไปลาดในมือในนีในหัวตัวจะบอกให้ปิดมานัน่นหรอวะตัวใหญ่ก่จะอดไยุบ้านเราเขาห้อหมตกตงหมีบอกอันนี้แตงหนีลายลายเส้นนี้เกันจานในพี่น้องกินกันวัรรมจะเกื่ยอนอยูุบ้านเขาคือตำข้าวแซ่บแต่ปะมีหาหงหน่วยมันเ็ใหญ่ดือ สมันใหญ่ก็ไว no, okay. ้เอาแนวมันโอ้มันใหญ่กินมาได้ไปกินซุปลงเดือยทานซุปทานอ๋อเอาแนวป่าเจ้าก็ต้องการโดนป่าโดนเบิงมือเด้อโอ้ยใหา่เลยขอเกินนะไปครอบใจเป็นเสียไ่ได้แล้วไปกินนอกจอบกินทางหลังไม้กินทางหลังไม้นอกก็แม่เป็นน้องนอก หมดเวลาแล้มือหนากต่จังเบิ่งกันไม่อีกจะไมาเห็นไหมหอืนยืนมีแยืน้ืนย,ย,งงยืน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 ยืกยดนยืนยกนยืนขืนยืนยืนยืนนยืนยยนยืนยืยืนืมยืยืนดืนยืนยืไยืยืนืนกดนนยืเยรนยืนนยืนยืยืนยนืย